มาลองทายกันดูซิว่าหลังจากที่แมรี่เจนคนรักของ Spider man หายตัวไป Black Cat ไม่ใช่แฟนแต่อยากจะมาทำแทน เธอจะทำสำเร็จหรือไม่ ปีเตอร์ไปมูลนิธิฮาร์ดี้ประชุมกับเฟลิเซีย แต่ดันมีขโมยบุกห้องแลบปีเตอร์เลยเปลี่ยนเป็น Spider man แล้วก็พบว่าโจรคือเคลเวนเดอะฮันเตอร์ไอ้แมงมุมพยายามจับเขาแต่เคลเวนปล่อยแก๊สใส่จนมองไม่เห็นดีนะที่ Black Cat โผล่มาช่วยเคลเวนเลยเผ่นหนีไป Black Cat กับไอ้แมงมุมไล่ล่าเคลเวนแล้วไปเจอมันอาละวาดที่ไซต์ก่อสร้าง Black Cat ช่วยแมวตัวหนึ่งจนเกือบโดนรถชน โชคดีที่ไอ้แมงมุมช่วยไว้ได้ เขาโวยวายว่าเธอเสี่ยงตายเกินไป Black Cat สวนกลับว่าเขาเองก็ทำแบบนี้เหมือนกันทุกวันไม่ใช่เหรอ ไอ้แมงมุมอึ้งแดกโหนใยหนีไปเลย อีกด้าน ข่าวลือเรื่องสัตว์ประหลาดใต้ดินสตอกเกอร์กำลังแพร่สะพัดแฟลชกับเดบราลงไปสำรวจรถไฟใต้ดิน จนเจอสตอกเกอร์พุ่งเข้าโจมตี Spider man เข้าใจผิดคิดว่าสตอกเกอร์คือเคลเว่นเลยซัดเต็มแรง แต่เคลเว่นตัวจริงก็โผล่มาเล่นงานเขากลับ มันพูดเป็นปริศนาว่า นี่คือโศกนาฏกรรมของข้าแล้วก็หนีไป Black Cat ไปถามเดบราจนรู้ว่าสตอกเกอร์เป็นตัวเมีย ส่วน Spider man ก็ตามเคลเว่นไปที่สวนสัตว์จนรู้ความจริงสุดช็อกว่าสตอกเกอร์คือด็อกเตอร์มาลายคนรักของเคลเว่น เคลเว่นเล่าว่าเธอป่วยหนัก และเขาใช้เซรุ่มพิเศษกับเธอเพื่อรักษา แต่ดันทำให้เธอกลายเป็นสัตว์ป่า สุดท้าย Spider man กับ Black Cat ช่วยกันใช้เซรุ่มรักษาให้มาลายกลับเป็นมนุษย์ แต่เธอยังเหลือสัญชาตญาณสัตว์อยู่ เคลเว่นหวังว่าเธอจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่มาลายเลือกที่จะใช้ชีวิตอิสระในป่าแทน เคลเว่นเลยตัดสินใจไปกับเธอ Black Cat ถาม Spider man ว่าเขายังเชื่อในความรักไหม ไอ้แมงมุมตอบว่าไม่มั่นใจ แต่หวังว่าสักวันจะเชื่อได้อีกครั้ง